สวัสดีค่ะ จิ๊บ ศศิกานต์ วัฒนะจันทร์ค่ะ ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 30 ค่ะ บางแคภาษีเจริญค่ะ พรรครวมไทยสร้างชาติเบอร์ 7 ค่ะ จิ๊บจบปริญญาตรีจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนค่ะ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เกียรตินิยมอันดับ 2 ค่ะ หลังจากนั้นก็ได้ไปต่อปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษค่ะ มหาวิทยาลัยเซอร์เล่ คณะการบริหารการตลาดระหว่างประเทศค่ะ พอจบมาปุ๊บจิ๊บก็มีโอกาสได้ทำงานกับบริษัทใหญ่ๆ หลายบริษัทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปูนซีเมนต์นครหลวง เป็น IBM หรือว่าเป็นบริษัท consult ระดับโลกอย่าง Frost and Sullivan นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าสู่การเมืองเนี่ยจิ๊บไปทำงานที่สิงคโปร์มาค่ะ การทำงานสิงคโปร์ทำให้จิ๊บรู้ค่ะว่าสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่เป็นประเทศรวมหัวกะทิของคนในภูมิภาคเอเชีย แล้วก็คนเกือบทั้งโลกเลยก็ว่าได้ ทำให้จุดประกายให้เราคิดว่าทำไมคนไทยที่เป็นหัวกะทิที่เก่งๆเนี่ยจะทำงานในประเทศไทยแล้วพัฒนาประเทศไทยให้ก้าวหน้าไปไม่ได้บ้าง ต้องบอกก่อนว่าจิ๊บทำเบื้องหลังกับคุณวินสุธีรชัยค่ะ อดีตสส เราได้รู้จักกับดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรีค่ะ ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวง รวมถึงรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็เป็นโฆษกรัฐบาลหลายสมัยค่ะ เราได้พูดคุยกับท่านค่ะ แล้วก็เรียนรู้ความคิดท่าน เราก็รู้ว่าโหท่านนี้ล่ะเป็นปรมาจารย์ของประเทศเลย เป็นนักการเมืองระดับประเทศที่ เป็นปูชนียบุคคลคนหนึ่งที่ควรค่าแก่การ เรียนรู้ตามนะคะ ท่านเป็นคนยังไง ท่านเป็นวิธีคิดในการเป็นนักการเมือง แล้วก็ กระบวนการต่างๆของท่านสะอาดมาก ท่านเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตค่ะ แล้วสิ่งที่ท่านมองเนี่ย ท่านมองการพัฒนาบ้านเมือง พัฒนาบ้านเมืองอย่างเดียว ท่านไม่ได้คิดว่าท่านจะต้อง ได้ผลประโยชน์นู่นนี่นั่น ในหัวในสมองของท่านมีแต่การพัฒนาบ้านเมือง พอเราได้คุ้นชินกับท่านเนี่ยเราก็รู้เลยว่าอ๋อ นี่แหละเป็นไอดอลของเรา นี่แหละคือคนที่เป็นรุ่นใหญ่ที่รุ่นใหม่อย่างเราควรจะเดินตามแล้วควรจะเอาความรู้ของท่านเนี่ยมาเรียนรู้แล้วก็มาใส่ตัวเรา นั่นก็เป็นที่มาที่ไปที่ทำให้คุณวินสุธีรชัย แล้วก็จิ๊บ ศศิกานต์ วัฒนะจันทร์คนนี้ค่ะ เข้ามาอยู่ในรวมไทยสร้างชาติค่ะ มีคนเตือนจิ๊บเยอะมากค่ะว่าอย่าเข้ามาการเมือง เพราะว่าการเมืองเนี่ยมีแต่อะไรสกปรกสกปรก การเมืองมีแต่เรื่องไม่สะอาด การเมืองเราก็มานั่งคิดทำไม ถ้ายิ่งการเมืองสกปรกเราต้องยิ่งเข้ามา ถ้าน้ำมันขุ่นเราต้องยิ่งเติมน้ำใสๆให้ดีทำไมคนคือทุกคนจะบอกว่าจิ๊บอยากเข้า จิ๊บอยากเข้า จิ๊บจบธรรมศาสตร์เกียรตินิยม ทุกคนจะเฮ้ย you ต้องไป business you ต้องไปธุรกิจ you ต้องไปภาคอะไรที่มันเป็นภาคขาวได้ใช้ศักยภาพของตัวเอง แต่จริงๆแล้วอ่ะการเมืองสิต้องยิ่งใช้ศักยภาพของตัวเองให้มากขึ้น ถ้าสมมุติว่าคน คุณบอกว่าการเมืองสกปรกคุณหาเสียงไม่ได้หรอก แปลว่าอะไร แปลว่าการเมืองจะต้องพูดให้คนเชื่ออย่างเดียว คนลงคะแนนอย่างเดียว แล้วตอนเข้ามาทำสสแล้วทำไม่ได้อย่างนั้นหรอ ถ้าเราคิดอย่างนี้ประเทศไทยก็จะวนอยู่แค่นี้ ประเทศไทยก็จะมีแต่คนที่พูดเก่ง แต่ทำงานไม่เก่ง ทำไมประเทศไทยไม่มองให้โอกาสกับคนที่เขาทำงานหรือว่าเขาอาจจะพูดไม่เก่งเท่าไหร่ แต่เขามีศักยภาพในการคิดวิเคราะห์ แล้วก็มีศักยภาพในการทำงานเป็นทีม มีศักยภาพในการแก้ไขปัญหาต่างๆของรัฐบาลของประเทศไทยได้ จิ๊บว่าอย่างนี้มากกว่าที่ทำให้จิ๊บเข้ามาในการเมือง คนจะถามเยอะมากว่าทำไมเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแล้วกล้าเข้ามาในการเมืองใจถึงจังเลยคำถามในใจจิ๊บคำถามแรกคือ ทำไมต้องใจถึงอะเราแค่มีใจอยากจะช่วยเราก็เข้ามาได้แล้ว การเมืองไม่ใช่เรื่องของคนที่ นามสกุลดังๆเสมอไป การเมืองเป็นเรื่องของลูกชาวบ้านอย่างจิ๊บ การเมืองเป็นเรื่องของทุกๆคนเลยด้วยซ้ำไม่ใช่เฉพาะคนการศึกษาดี คนทำงาน ทุกอาชีพ คนทำงานไม่ว่าจะจบอะไรมาก็ตาม ถ้ามีใจอยากพัฒนาการเมืองให้เข้ามา นั่นต่างหากที่ควรจะเข้ามา มันอาศัยใจ มันอาศัยความเสียสละมากกว่า มันไม่ใช่อยู่ที่การศึกษา มันไม่ใช่อยู่ที่อาชีพ หรือว่ามันไม่ได้อยู่ที่ปัจจัยอะไรเลยอะค่ะ จริงๆดีนะ ลงพื้นที่ยิ่งรู้เลยว่าลุงตู่มีแฟนคลับเยอะมาก บางท่านนะคะ เขาจะทำหน้านิ่งๆ แล้วพอเราเข้าไปสัมผัสสวัสดีค่ะ เขาจะฟังเราพูดก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วเขาก็จะบอกว่าเลือกให้อยู่แล้ว เป็นแฟนคลับลุงตู่ ลุงตู่มือเจ็บเป็นยังไงบ้างฝากบอกด้วยนะว่านี่แฟนคลับอยู่ตรงนี้มาเยี่ยมบ้างนะ เราเห็นอย่างเงี้ยจากแดดร้อนเหนื่อยๆแล้วหายหมดเลยค่ะ เรารู้สึกว่านี่แหละแฟนคลับเขาอยู่จริงๆ แล้วพลังเงียบที่รักลุงตู่มีเยอะมากค่ะ สิ่งที่ตั้งใจจะทำนะคะก็คืออยากยกระดับบางแคแล้วก็ภาษีเจริญค่ะให้เป็นเขตเศรษฐกิจเขตใหม่ของฝั่งธนค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยฝั่งธน มีทำเลศักยภาพ มีศักยภาพด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ ด้านเกษตรกรรม ด้านสวน หรือว่าด้านคมนาคมมากและพอๆกับฝั่งพระนครเลยทีเดียวค่ะ เรามาดูมีอะไรบ้าง ตอนนี้เนี่ยเรามีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ซึ่งวิ่งผ่านภาษีเจริญทั้งเขตแล้ว แต่สำหรับบางแคเนี่ยมันยังได้ครึ่งเดียว สิ่งที่อยากทำถ้าเป็นรัฐบาลครั้งหน้าหรือว่าจิ๊บเข้าเป็นสสนะคะ อยากจะทำให้ระบบคมนาคม การคมนาคมของทั้งบางแคแล้วก็ภาษีเจริญเนี่ยสามารถคล่องตัวมากขึ้น พอคล่องตัวมากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเศรษฐกิจหมุนเวียนมากขึ้นค่ะ การทำมาค้าขายหรือว่าการเศรษฐกิจต่างๆของฝั่งธนจะได้คล่องขึ้น คนในพื้นที่ส่วนมากเป็นคนจากต่างจังหวัดค่ะ ไม่ว่าจะมาจากภาคใต้ ภาคอีสานหรือภาคเหนือ มาตั้งรกรากอยู่ที่ฝั่งธน บางคนต้องทำงานที่บ้าน การคมนาคมไม่สะดวก ไม่สามารถที่จะทำมาหากินได้อย่างคล่อง แต่ถ้าสมมติว่าเศรษฐกิจเราคล่อง การเดินทางเราคล่อง การคมนาคมเราคล่องเนี่ยทุกอย่างคล่องหมดเลยค่ะ อย่างแขวงบางแคกับแขวงหลักสองอะค่ะแขวงบางแคจะเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ ส่วนแขวงหลักสองอาจจะเป็นพื้นที่ที่มีที่กว้างมีความหลากหลายมาก ทั้งไม่ว่าจะเป็นชาวสวน มีการค้าขายบ้างนะคะ เราเห็น ส่วนผสมเราเห็นความผสมผสานระหว่างธรรมชาติ ระหว่างเกษตรกรรม ระหว่างเรือกสวนไร่นา แล้วก็ระหว่างพื้นที่เศรษฐกิจค่ะ จิ๊บมองว่าฝั่งธนสามารถพัฒนาให้เหมือนฝั่งพระนครได้ค่ะ เรามีคลองสวยงามมาก เรามีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมาก เรามีร้านกาแฟน่ารักน่ารัก เรามีการค้าขาย เรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมากเลย อย่างคลองเนี่ย ถ้าเราสามารถทำคลองให้เหมือนเวนิสเหมือนเมืองนอกนะคะ หรือว่าทำคลองให้เหมือนฝั่งพระนคร จิ๊บมั่นใจว่านักท่องเที่ยวมาเยอะ แล้วจิ๊บลองไปล่องเรือค่ะ เราจะรู้เลยว่าตามคลองเนี่ยเราจะเห็นวิถีชุมชน ไม่ว่าคาเฟ่เล็กๆ เราจะเห็นชาวบ้าน เราจะเห็นตลาดน้ำถ้าเป็นแต่ก่อน ถ้าเราเอาตลาดน้ำมาบูมตอนนี้เนี่ยจิ๊บว่านักท่องเที่ยวมาเยอะมากกว่าแน่นอนเลย แล้วอย่างเช่นตลาดอย่างเช่นคลองตรงวัดนิมมานรดีอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้สามารถพัฒนาให้เป็น พื้นที่เศรษฐกิจย่อมๆ แล้วก็พื้นที่ท่องเที่ยวย่อมๆได้เลยค่ะ ฝั่งธนมีอะไรเยอะแยะมากมาย จิ๊บอยากให้คนเก่งฝั่งธน คนเก่งที่อยู่ในบางแค คนเก่งภาษีเจริญ ไม่ต้องออกไปฝั่งพระนครค่ะ ทำไมเราจะต้องไปสาทร ทำไมเราจะต้องไปเป็นลูกจ้างที่สีลมอะในเมื่อเราสามารถทำงานเพชรเกษมก็ได้ เราสามารถทำงานที่บ้านก็ได้ ตอนนี้โลกเปลี่ยนไปแล้วค่ะ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นไปทำงานบริษัทอย่างเดียว เช้ามาตื่น6โมงตี 5เพื่อไปทำงานตรงเขตเศรษฐกิจ ไปทำงานสาทร ไปทำงานสีลม ไปทำงานพหลโยธิน อันนี้คือการทำงานแบบเก่า การช่วยเศรษฐกิจแบบเก่า แต่ปัจจุบันสตาร์ทอัพเราเยอะมาก เราสามารถ work from home ได้ เป็นคนเก่งสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ หรือถ้าเก่งขึ้นไปอีก คนหนึ่งมี2งาน3งานก็ได้ มีทั้งอาชีพหลักและอาชีพเสริม แล้วไปดูค่ะ คนรุ่นใหม่ในภาษีเจริญและบางแคเก่งมากจริงๆ สามารถคิดนู่นคิดนี่เป็นสตาร์ทอัพอะไรเยอะมากจริงๆ คนพวกนี้คือคนที่เราจะต้องสนับสนุนให้เขาอยู่ที่ในพื้นที่ของเขา แล้วช่วยพัฒนาพื้นที่ของเขาไปเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันก็พัฒนาเศรษฐกิจของกรุงเทพแล้วก็ของประเทศไทยไปด้วยค่ะ จิ๊บเชื่อเหลือเกิน คือส่วนตัวเนี่ยจิ๊บศึกษาเรื่องผู้สูงอายุ จิ๊บชอบเรื่องผู้สูงอายุ ก่อนมาทำงานการเมืองจิ๊บทำเรื่องผู้สูงอายุมาเยอะมาก จิ๊บทำมาประมาณมากกว่า 5 ปี ทำไมถึงชอบเรื่องผู้สูงอายุ เพราะจิ๊บรู้สึกว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่ก็จริง เรามีพลังงาน เรามีความคิด เรามีความสามารถ เรามีแรง แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่มีจริงๆ ก็คือประสบการณ์ชีวิต คนสูงอายุมีประสบการณ์ชีวิตที่ดีมาก ลองคุยกับท่านสักชั่วโมง2ชั่วโมงเหมือนเราจะอ่านหนังสือดีๆ1เล่มเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะผ่านชีวิตมาไม่เหมือนกัน เราคุยกับท่านนี้1ชั่วโมงเราได้รู้เลยว่าชีวิตเขาผ่านอะไรมาบ้าง แล้วเขาจะสอน คนสูงอายุจะชอบเล่า จิ๊บเป็นคนชอบฟัง เพราะฉะนั้นการคุยกับเขาแป๊บเดียวหรือว่าสักครู่หนึ่งหรือสองสามรอบเนี่ยจิ๊บจะได้บทเรียนชีวิตเยอะมาก เราเอาบทเรียนของคนรุ่นใหญ่มาผสานกับความคิดของคนรุ่นใหม่ ซึ่งที่เนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นสถาบันการเมืองที่ให้โอกาสคนรุ่นใหม่ ได้รับฟังประสบการณ์จากคนรุ่นใหญ่ แล้วก็ให้โอกาสในการคิดในการทำโอกาสในการพัฒนาประเทศร่วมกันค่ะ ก็เลยคิดว่าอยากให้น้องๆทุกคนแล้วก็อยากให้คนรุ่นใหม่ทุกคนเนี่ยฟังแล้วก็เรียนรู้ประสบการณ์จากคนรุ่นใหญ่ ๆ เพื่อนำมาพัฒนาประเทศชาติที่เราอาศัยอยู่ร่วมกันค่ะ เบอร์ 7 ค่ะ พรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ รุ่นใหม่ใส่ใจทำจริงค่ะ ค่ะจิ๊บขอโอกาสพี่น้องบางแคและชาวภาษีเจริญนะคะ ให้โอกาสคนรุ่นใหม่อย่างจิ๊บศศิกานต์ค่ะ เข้าไปทำงานในสภาผู้แทนราษฎรค่ะ เป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องบางแคและภาษีเจริญค่ะ สิ่งที่อยากทำค่ะก็คืออยากยกระดับบางแคและภาษีเจริญ ให้เป็นศูนย์กลางของฝั่งธนค่ะ ตอนนี้เรามีระบบคมนาคมที่ดีมากแล้วค่ะ เรามีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเข้ามาในภาษีเจริญแล้ว ส่วนบางแคเรามีเข้ามาครึ่งเขตแล้วค่ะ จิ๊บอยากจะพัฒนาให้บางแคเนี่ยมีรถไฟฟ้าไปจนถึงหนองแขมแล้วก็นครปฐมเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ส่วนตัวจิ๊บสนใจเรื่องผู้สูงอายุค่ะ เราอยากจะพัฒนาให้บางแคและภาษีเจริญค่ะ เป็นพื้นที่ที่ผู้สูงอายุสามารถที่จะอยู่ได้อย่างมีความสุข แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ฝากจิ๊บศศิกานต์เบอร์ 7 ด้วยนะคะ เบอร์ 7 ค่ะ รวมไทยสร้างชาติค่ะ